ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้แอดมินอัดคลิปหกทุ่มเนาะจ้ะเนาะ อากาศเย็น แต่ว่าบ่ทันได้หนาวแห้งเนาะจ้ะเนาะ เป็นเย็นๆ สวัสดีคนนอนดึกนำเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดที่บ่ทันได้นอนก็มาเบิ่งคลิปกันก่อนเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดนอนแล้วก็พ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันมื้ออื่นเช้า คลิปนี้มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง แอดมินหนูน้อยก็ฝากในเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้า แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะ จังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเด้อจ้าเด้อ ทางช่องแอดมินหนูน้อย จะมีแนวทางฮานอยลงให้ซุมื้อเนาะจ้า เป็นจังไดกันเนาะมื้อวานเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวาน มื้อวานนี่มารอบเดียวเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี่มารอบเดียว กะมารอบ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ รอบ วี ไอ พี เข้าชุดเด่นเนาะจ้าเนาะ รอบเดียวหนึ่งหาตกกลับเนาะจ้าเนาะ เข้าแต่เข้าชุดเดียว เข้ารอบ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ เข้าไกลโพด สำหรับท่านใดที่ถือก็ดีใจนำเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอาจจะบ่ได้หลายเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้เพราะว่าเข้ารอบเดียว อาจจะได้แต่ทุนคืนเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางกันต่อเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดสนใจสั่งสบู่เนาะจ้าเนาะ โทรมาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ สบู่จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะ ราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนาะจ้าเนาะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สำหรับสบู่แพ็คหนึ่งมีสิบก้อนเด้อจ้าเด้อ คละได้สองสูตร สูตรละห้าก้อนเนาะจ้าเนาะ ท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่แอดมินโชว์ไว้หน้าจอเด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยนะคะ รวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขในตารางนะคะ เจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ห้านะคะ เด่นเจ็ดและ รองแปดนะคะ สายวิ่งเด้อจ้าเด้อ เด่นเจ็ดและรองแปดนะคะ สายวิ่งสายหลุดนะจ้าเนาะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า และสี่ห้านะคะ ชื่นชอบชุดใดกะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เลขฮานอยรวมสามรอบเด้อจ้า เน้นสู่รอบเด้อจ้าเด้อ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้าเนาะ เน้นสู่รอบ แต่ว่าถ้าได้รอบแรกแล้วคือให้หยุดเด้อจ้าเด้อ แต่ว่ามารอบ วี ไอ พี สองมือติดแล้วเนาะจ้าเนาะ สองมือติด สองมือสามมือแล้วเนาะจ้าเนาะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเด้อจ้าเด้อ หกชุดเน้นเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังเว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ